สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิกซูมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMC Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้ที่เราจะได้มาพบกันนะคะ กับช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาของ Zoom Idol พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ เป็นรายการที่จะทำให้ทุกท่านนั้นได้รับฟังเรื่องราวของไอดอลที่นำมาหลากหลายวงการอาชีพค่ะ มาแชร์ประสบการณ์ในการใช้ชีวิต โดยการนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปปรับใช้ให้ชีวิตมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ค่ะ ทักทายนะคะ สมาชิกที่เข้ามาอยู่ในซูมกับเราเรียบร้อยแล้ว เราส่งหัวใจกันไปทั่วโลกเลยนะคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ พี่ฟ้าก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ละท่านนะคะ รวมไปถึงสำนักสื่อ DMC ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ภาคนครหลวงต่างๆนะคะ หรือว่าประเทศต่างๆ ที่ได้ดึงสัญญาณไปรับชมนะคะ ก็ทักทายทุกท่านทั่วโลกเลยนะคะ ก็ถ้าอยู่ในห้องสาธุชนนะคะ ก็สามารถที่จะพิมพ์แชทมาได้นะคะ หรือว่าห้องของสำนักสื่อ DMC ก็สามารถที่จะแชทกันเข้ามาได้นะคะ มาพูดคุยกันนะคะ รวมไปถึงจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกับไอดอลกับเราด้วยนะคะ เผื่อมีเรื่องราวดีๆ อะไรอยากจะถาม อยากจะแชร์ก็ส่งข้อความกันมาได้ค่ะ สมาชิกซูมทุกท่านคะ เรื่องราวของสาระธรรมนั้นหรือธรรมที่เป็นแก่น ประกอบด้วยการฝึกให้เป็นคนที่มีศรัทธา ฝึกให้เป็นคนที่มีศีล ฝึกให้เป็นคนที่มีความรู้เป็นพหูสูตร ฝึกให้เป็นคนมีจาคะ ซึ่งก็คือการรู้จักเสียสละ และประการสุดท้ายค่ะ คือการฝึกสมาธิเพื่อให้ใจผ่องใสเกิดปัญญา ถ้าผู้ใดมีคุณธรรมทั้ง 5 ข้อนี้แล้วนะคะ ก็ได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีแก่นอย่างแท้จริงค่ะ สามารถตั้งตนชอบได้ด้วยนะคะ เช่นเดียวกับ Zoom Idol ของเราในวันนี้ค่ะ ที่ได้เปิดโอกาสนะคะ ให้กับตัวเองได้มาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมหาปูชนียาจารย์แล้วน้อมนำไปสู่การปฏิบัตินั่นเอง จนทำให้ชีวิตของเธอในตอนนี้ แวดล้อมไปด้วยเรื่องราวที่ดีๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิต และก็มีความสุขรวมไปถึงประสบความสำเร็จอีกด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ Zoom Idol ของเราก็พร้อมที่จะพูดคุยกับทุกท่านแล้วนะคะ ขอต้อนรับคุณการ์ตูนเสาวลักษณ์สุทุม ประกอบธุรกิจส่วนตัวส่งผลไม้ต่างประเทศ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดาวเจดีมาแล้วค่ะ ดาวเจดีเจ้าแม่เด็กค่ะ อันนี้ได้ฉายาจากหลวงพ่อเมื่อปี 2548 นะคะ ออก case study หลวงพ่อเรียก เจ้าแม่เด็กดาวเจดีค่ะ
ดาวเจดีนะคะ โอ้โหนะคะ แนะนำตัวแบบเรื่องราวของ case study เลยที่ทุกคนอาจจะได้มีโอกาสรับฟังนะคะ ขออนุญาตเรียกพี่การ์ตูนนะคะ ทีนี้ต้องย้อนถามกลับไปในส่วนของจุดเริ่มต้นก่อนเลยว่ามีโอกาส
ค่ะ
ตัวตนก่อนที่จะได้เข้าวัดพระธรรมกายเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ก็สมัยก่อนก็เหมือนคนทั่วไปคือเราไม่รู้จักศีลห้าเลยค่ะไม่รู้บาปบุญคุณโทษไม่รู้ว่าอะไรคือบาปอะไรคือบุญรู้ว่าชีวิตนี้เกิดมาก็คือกินเที่ยวสวยรวยแค่นี้พอค่ะ
โอ้กินเที่ยวสวยรวยคอนเซปต์ดีมากเลยค่ะพี่การ์ตูน
ก็คือว่า ค่ะก็ คือว่าคือเด็กๆก็หาเงินเก่งค่ะคือเป็นคนค้าขายมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็เรียนหนังสือก็เก่งคือเป็นคนืที่แบบขยันนะคะทำแบบ
<laughs> อืม อ ม
เต็มที่คืออยากจะรวยอยากจะมีเงินเพื่อที่จะเลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องไปรบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ได้เงินมาก็แต่งตัวกินเที่ยวนะคะแค่นี้ไม่รู้ว่าตายไปแล้วเนี่ยคงเอาไปไม่ได้เพราะเห็นคนตายก็คือเป็นดินเป็นอะไรไปเลยก็คิดแค่นี้
อืม อืม
ไม่รู้ว่าคือตายไปแล้วนี่จะมีวิญญาณไหมไม่เชื่อค่ะไม่คนเป็นคนไม่กลัวผีด้วย
อืม
ไม่เชื่อเรื่องนี้นะคะเป็นคนแบบนี้ค่ะ ก็ใช้ชีวิตไปแบบเหมือนชาวโลกทั่วไปนั่นแหละ
อืม
นะคะ แล้วมีหนำซ้ำบางครั้งเนี่ยเราแต่ว่าก็เป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะชอบใส่บาตรเพราะที่บ้านเปิดร้านขายของก็จะมีคนมาซื้อ
ค่ะ อ๋อ
ของไปใส่บาตรใช่ไหมคะเราก็เห็นป้าๆคุณยายใส่บาตรหน้าบ้านก็ เหมือนกับอยากทำเหมือนเขาแต่ไม่รู้ว่านั่นคือบุญนะคะก็หุงข้าวเองใส่บาตรเองแต่เช้านะคะประมาณ8
ค่ะ อืม
ขวบ9 ขวบเนี่ยใส่บาตรเองนะคะไม่ได้ไปบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะทำเอง
อืม
ก็ อันนี้คือส่วนบุญนะคะที่เรามารู้ตอนหลังนี่คือบุญส่วน
นี่คือบุญอืม
ที่ใช่แต่พอหลังจากนั้นเราก็มาแบบขายของขายฉลากขายอะไรก็ได้ที่เพื่อจะหลอกเอาเงิน เด็กๆที่จะไปโรงเรียนเนี่ยคือตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนที่จะเปิดขายฉลากขายขนมืขายอะไรให้เด็กๆมาซื้อก่อนไปเข้าโรงเรียนอย่างเงี้ย
อืม อ ม ค่ะ
ก็ได้เงินมาก็ เอามาเนี่ยแหละเก็บเงินไปเที่ยวไปกินอะไรของเราตามภาษาก็
อืม
สามารถเด็กๆนะคะประมาณ9 ขวบนี่ซื้อรถ3 ล้อได้ถึง3 คัน
โอ้โฮ
รถจักรยานเสือหมอบได้2 คันเนี่ย
โอ้โฮ เงินเก็บไม่ธรรมดาเลยนะคะ <chuckles>
ใช่ใช่คือ มันฝากในแบงค์เยอะมากไม่รู้จะทำอะไรก็มาซื้ออย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็หาเงินแบบนี้นะคะ จนแบบว่าพอหลังจากนั้นมาก็โตขึ้นก็มาทำงานมาเรียนใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ก็มาเรียนที่ มหาลัย นะคะก็ เมื่อปี 2525 นะคะก็เข้ามาที่
ค่ะ
มหาลัยรามคำแหงนะคะเรียนนิติศาสตร์ก็มีพี่ที่ชมรมนิติศาสตร์ด้วยกันเนี่ยพี่จอยเนี่ยเขาก็ตอนหลังเขาเป็นรู้ว่าเขาเป็นดาราเพราะเขาได้ถ่ายภาพปกนิตยสารใช่ไหม
อืม ค่ะ อื
ก็เขาก็พามาที่วัดบอกว่าไปไหมไปวัดที่อยู่ต่างจังหวัดนะไปเที่ยวกันพอบอกว่าเที่ยวไม่ได้คิดจะมาวัดค่ะเที่ยว
ม ค่ะ อืม ก็ไปเลย <chuckles>
มาเที่ยวกับเขา
<chuckles> อยากไปเที่ยว <chuckles>
แต่มาถึงวัด ใช่มาเที่ยว พอมาที่หน้าโบสถ์ตอนนั้นโบสถ์เขาไม่ได้นะ2525ยังไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
ก็ได้แต่นั่งสมาธิแต่ได้ยินเสียงหลวงพ่อนะแต่ไม่เห็นตัวหลวงพ่อได้ยินแต่เสียงหลวงพ่อนำนั่งสมาธิคำว่าใสเนี่ยคำว่าใสของท่านมันใสจริงๆค่ะ
ค่ะ อืม
ใส ใสมากเลยนะคะพอหลังจากนั้นก็ วันรุ่งขึ้นมากลับมาที่มหาลัยก็เป็นวันไหว้ครู
ค่ะ
ก็ได้เป็นตัวแทนนะคะเป็นตัวแทนไหว้ครูนะคะ ซึ่ง มหาลัยเขาจัดไหว้ครูที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะคะ
ค่ะ
เราก็ไปเป็นตัวแทนถือพานนะคะ
อืม
ก็ยังคิดถึงว่าโอ้ไปวัดนี้กลับมาโชคดีจังเลยได้เป็นตัวแทนื
อ ม
ถือพานไหว้ครูนะคะ จนเรียนจบ พอเรียนจบมาทำงานที่ธนาคารใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรียนจบเร็วนะคะแค่2 ปีครึ่งนะ
โอ้เก่งเลยนะคะเป็นเด็กที่เก่งมากเลย
เรียนจบนิติศาสตร์ค่ะนิติศาสตร์รามคำแหงเนี่ยค่ะเรียน2 ปีครึ่งก็คืออยากจบเร็วๆจะได้มีเงินจะได้มาหา
อืมจะได้ทำงานหาเงินถูกไหมคะ
เงิน ใช่ใช่คือจิตไม่มีอะไรคืออยากจะแบบเรียนเร็วๆเพื่อที่จะมาทำงานหาเงินแบบอยากรวยอยากมีเงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็พอมาเสร็จแล้วก็ พอเข้ามาทำงานแบงค์เนี่ยอยู่ๆจิตมันอยากจะนั่งสมาธิก็ไปอ่านหนังสือหลวงปู่มั่น
อืม ค่ะ
หลวงปู่มั่นบอกว่าไปดูสวรรค์นรกได้เราก็เลยแบบอยากจะไปรู้จังเลยสวรรค์นรกเป็นยังไงใช่ไหมคะก็อยู่ในบ้านอยู่ในห้องคนเดียวก็นั่งสมาธินี่แหละค่ะ
อ๋อ อืม
นั่งเองโดยไม่รู้เรื่องอะไรนะคะนั่งเองแล้วไม่รู้สมาธิเขานั่งแบบไหนก็นั่งหลับตาอย่างนั้นแต่สักพักมันตัวเบาตัวเบาแล้วตัวลอยเอ๊ะมันแปลว่าอะไรเนี่ยแล้วไม่มีใครสอนเราเราจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราทำอะไรอยู่แล้วเกิดว่า
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เราเป็นอะไรไปใครจะทำอะไร
เออ
ก็ไม่รู้ใช่ไหมคะก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่า
ค่ะ
ขอให้ได้เจอวัดที่สามารถสอนนั่งสมาธิให้ลูกด้วยเถอะ
อืม โอ
และก็
้
ถ้าลูกไปเนี่ยขอให้มีคนชวนไปรถฟรีด้วยนะถึงจะไป
<laughs> ยังต้องไปรถฟรีนะคะ
แบบอยู่ๆก็คิดอย่างนี้นะคะว่าขอไปรถฟรีด้วยนะให้มีคนชวนแล้วไปรถฟรีด้วยนะเพราะว่าถ้าไปเสียเงินเนี่ยหนูจะไม่ไปก็มันอยู่ทำไมทั้งจิตทั้งคิดอย่างนี้เราก็งงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้ววันนั้นน่ะเช้ามาก็ใส่เสื้อสีขาวมันข้างหลังจะเป็นรู้สึกจะเป็นลายสีแดงแล้วก็กางเกงยีนใส่เดินออกมาหน้าตลาดตอนนั้นอยู่อุดมสุขนะคะ
อืม
เดินออกมาอยู่ๆก็มีพี่พานี่ค่ะตอนหลังมารู้ว่าแกมาช่วยงานคุณยายอยู่ที่ครัวยามา แกบอกหนูไปวัดกันไหม
อืม
ไปวัดไปเนี่ยมีรถในเลิศจอดอยู่เนี่ยหน้าตลาดฟรีนะไปฟรีอ๋อเหรอ มีฟรีจริงเหรอก็เลยนึกถึงคำอธิษฐานตัวเองว่าอ้าวก็เราเป็นคนอธิษฐานเองว่าขอมีรถฟรีก็ต้องไปสิก
ค่ะ อ๋อ อืม ก็ต้องไป็สิ
ต้องใช่ใช่ก็ไปเดินตามพี่เขาซึ่งไม่รู้จักเขามาก่อนใช่ไหมคะไปง่ายมากก็ขึ้นไปรถพอนั่งบนรถก็โอ้โหมีคนเขาพูดแล้วเนี่ยนี่วัดเนี้ยนะมีหลวงพ่อธรรมชัยโยหลวงพ่อทัตตชีโย
<laughs> อ๋อค่ะ
คือเราอยู่ทั้งโลกเราไม่เคยได้ยินชื่อแบบนี้เราก็ตกใจมีชื่อแบบนี้ด้วยเหรอชื่อแบบเพราะมากอ่ะมันแปลกอ่ะ
ค่ะ อืม
ธรรมชัยโยทัตตชีโย <laughs> เราก็งงแต่ว่าอย่างเงี้ยก็พอถึงมาถึงวัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณ พี่เขาก็บอกไปเข้าไปนั่งสมาธิเลยนะศาลามุงจากใช่ไหมตอนนั้นยังเป็นศาลามุงจาก
อืม
2500 พูดถึงว่านี่คือมาตอน 2533 34 แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ไปนั่งปุ๊บ คือไม่สนใจเพราะเราตั้งจิตว่าเราจะนั่งสมาธิใช่ไหมคะเราอธิษฐานว่าเราจะมารู้วิธีนั่งสมาธิเราไม่คิดว่าจะมาวัดนะขอแค่มารู้วิธีนั่งสมาธิแล้วเราก็จะไม่มาแล้วคิดแค่นี้
อืม อืม อืม
พอนั่งปุ๊บนะคะก็มีเสียงพระนำนั่งสมาธิไม่รู้ว่าเป็นใครนะแต่รู้เป็นเสียงพระนำนั่งคือไปนั่งหน้าเลยนะคะ
ค่ะ
เหมือนตอนสมัยเรียนคือนิสัยเรียนก็จะไปนั่งหน้าพอมาวัดนี้ก็นั่งหน้าเพื่อที่จะไม่ให้ใครมารบกวนตัวเองเงี้ย
อืม อืม
พอนั่งเสร็จปุ๊บแค่นั้นแหละค่ะองค์พระนี่ไหลมาเป็นร้อยเป็น คือนับไม่ถ้วนค่ะองค์พระแก้วใสไหลเข้ามาในตัวเราเต็มไปหมดเลยนะแบบมีความสุขมากมีความสุขมากๆเลยบอกคิดว่าเอ้ยทำไมวัดนี้สอนดีจังเลยโอ้โหวัดนี้แบบนั่งแล้วเห็นองค์พระสวยมากมันเยอะมากๆเลยนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม
กำลังมีความสุขอยู่ๆก็มีเสียงพระสัพเพเขาบอกอุ้ยนั่งยังไม่ถึงมีความรู้สึกตอนนั้นเหมือนนั่งไปแค่10
อืม
นาที15 นาทีเองแต่จริงๆอ่ะก็นั่งไปเป็นชั่วโมงแล้วใช่ไหมคะ
อืม ชั่วโมงอืมตามที่เวลาในการนั่งสมาธิ
ค่ะ แล้ว ใช่ใช่ค่ะพอออกมาปุ๊บหลวงพี่เขาก็บอกอุ้ยทำไมหน้าน้องตูนหน้าตาใสจังเลยเนี่ยนั่งสมาธิดีแน่ๆเลยเราก็งงหน้าตาใสแบบคือเราไม่คือบอกตรงนะน้อง
เออ ค่ะ เราไม่รู้จักศัพท์แบบนี้
ใช่คำศัพท์ในวัดนี่ไม่รู้เรื่องคือเราคนทางโลกมากๆนะคะ
ค่ะ
แล้วพอมาคำว่าใสนี่เป็นหน้าตาใสด้วยเหรอมีหน้าตาใสด้วยพอออกมาอีกมาเจอพี่ๆเขาก็มาหวัดดีกันใช่ไหมประเพณีคนวัดธรรมกายเจอกันก็หวัดดีอุ้ยเอาน้องใหม่มาอุ้ยเอ้ยทหารเอกหลวงพ่อมาแล้วนี่ทหารเอก
<laughs> ค่ะ อืม
เอาละสิเราก็ยิ่งงงใหญ่อะไรฉันเป็นผู้หญิงมาเรียกฉันทหารเอกได้ไง
อืม
<laughs> คือแบบสงสัยว่าทำไมเขาพูดกันแบบนี้ว่าทหารเอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้สนใจคือแบบมีความรู้สึกที่นี่เขาพูดจาเลยแปลกๆมากเลยอ่ะ
อา
น้องต้องเข้าใจนะคนใหม่สุดนะไม่รู้ใช่
คนใหม่ ค่ะ
แล้วก็เริ่มมีความรู้สึกว่าวัดนี้พูดแปลกๆดีนะแล้วพี่ก็ไปไปโบสถ์จะพาไปโบสถ์
ค่ะ
ก็เดินไปกับเขาไปที่โบสถ์พอไปถึงโบสถ์นะคะ เขาบอกเนี่ยพระที่โบสถ์เป็นสมัยก่อนเป็นพระองค์อีกองค์หนึ่งนะคะไม่ใช่องค์นี้นะคะ เป็นหน้าท่านจะแบบกลมๆกว่านี้นะคะพอกราบปุ๊บเงยหน้าขึ้นมาองค์พระแบบหน้าซ้อนกันนะคะ
อืม
หน้าซ้อนซ้อนซ้อนกัน เราก็บอกเฮ้ยตาลายหรือเปล่าทำไมเรามองเห็นองค์พระซ้อนกันมากขนาดเนี้ย
อืม
คือแบบมันแบบคือขยี้ตานะแล้วก็มองใหม่ก็ซ้อนอยู่
อืม
จนพี่เขาแอบมองเราเขาบอกน้องตูนเป็นไรอ่ะ
อืม
เขาไม่เป็นไรพี่คือตอนนี้เราเริ่มกลัวแล้วว่าเฮ้ยเราเกิดอะไรกับเราขึ้นคือแบบว่านั่งสมาธิก็เห็นองค์พระเข้ามาในตัวใช่ไหมคะแล้วนี่มานี่ก็เห็นพระที่โบสถ์ซ้อนกันอีก
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
เราปกติไหมคิดถามตัวเองนะว่าเราปกติไหมตอนเนี้ย
ค่ะ
เราเป็นอะไรไหมเรามาที่นี่เราผิดปกติหรือเปล่า
อืม
เสร็จแล้วก็พอออกมาพี่เขาก็แบบเหมือนกับจะพาเราไปที่ศาลามงจากต่อเราก็เริ่มมีอาการแล้วเอ๊ะเราจะพูดให้พี่เขาฟังได้ไหมว่าเราแบบเจออะไรแบบนี้ก็ไม่กล้าพูดค่ะก็กลัวว่าคนจะมองว่าเราผิดปกติไงแล้วตอนนั้นก็ยังไม่รู้ด้วยว่าการมานั่งสมาธิที่เนี่ยทุกคนได้เหมือนกันไหมเราก็นึกว่าทุกคนเหมือนกันแล้วเราไปถามเขาเดี๋ยวจะมองว่าเราผิดปกติใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ก็พอขึ้นรถกลับบ้านทีนี้ช่วงกลับบ้านพี่ที่นำสวดทำวัดเย็นที่นิดเนี่ยว่าเนี่ยมาวัดนี้เนี่ยไม่ได้เจอหลวงพ่อง่ายๆนะหลวงพ่อจะมาเฉพาะอาทิตย์ต้นเดือนในสมัยก่อนนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็คิดในใจเลยนะว่าโอ้เราไปวัดไหนแล้วก็เจอลูกเจ้าอาวาสตลอดนะไม่เคยไม่เจอ วัดนี้บอกเจอไม่ได้เจอยากก็ตั้งจิตอธิษฐานเลยว่า
อืม อืม
หลวงพ่อคะหนูอยากเจอหลวงพ่อหน้าตาหลวงพ่อเป็นยังไง
อืม
ถ้าหนูเจอนะหนูจะไม่แต่งงานแล้วหนูจะมาวัดตลอด
อันนี้คืออธิษฐานจิตเลยค่ะตั้งใจอย่างนั้นเลย
อธิษฐานเอง ใช่อธิษฐานว่าขอให้เจอหลวงพ่อภายใน3 วัน 7 วันนี้เลยนะ
อืม
พูดอย่างนี้แล้วเหมือนตั้งใจมากๆแล้วก็วันนั้นเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหม
ค่ะ
วันจันทร์มาทำงานแบงค์พอมาทำงานปุ๊บ ก็ อยู่ๆพี่โอที่แบงค์เข้ามาวัดนี่แหละเขาก็บอกน้องๆไปเที่ยวกันไหมไปเที่ยว มหาลัยเกษตรกัน
ค่ะ
ไปเที่ยวมหาลัยเกษตรเขามีงานเลี้ยงนะเขามาเลี้ยงอาหารเลี้ยงขนมอุ้ยของฟรีหมดแล้วน้อง
อืม
หลอกเรามาวัดนั่นแหละแต่เราไม่รู้แล้วว่าไปพี่ฟรีจริงๆนะฟรี
<laughs> ค่ะ
<laughs> ก็มากับเขา ก็มาถึงปุ๊บเขาก็จัดอาหารให้เรา เต็มโต๊ะเลยค่ะมีเยอะแยะไปหมดทั้งขนมทั้งก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยก็ไปกินก็ถามว่าพี่ๆทำไมไม่กินกันอ่ะเขาบอกถือศีลแปด
อืม ค่ะ อ๋อ
เฮ้ย มีศีลแปดด้วยเหรอ
อืมอืม
ทำไมไม่มีเรากินอยู่คนเดียวคนอื่นศีลแปดหมดเลย
อืม อืม
ดีก็เลยกินเสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็หลวงพ่อมานะคะเราก็ไม่รู้เรื่อง
อืม
พี่ก็บอกป้าน้องตูนี่หลวงพ่อมาไปทุกคนดีใจมากเหมือนเขาก็ดีใจกันมากเลยนะก็หลวงพ่อมาบอกหลวงพ่อไม่เคยมาเนี่ยหลวงพ่อมาไปเร็วไปกราบหลวงพ่อกันเราบอกโอ๊ยไปเลยพี่พี่จะไปเลยหนูจะกิน
ค่ะ อืม
<laughs> หนูไม่สนใจหนูอยากจะกินอย่างเดียว
<laughs> ยังห่วงกินอยู่
<laughs> ห่วงกินพวกก็ชวนมากินน่ะเราก็จะมากินน่ะเคยคุณศีลแปดคุณจะไปไหนไปหาหลวงพ่อไปเถอะเราไม่รู้เรื่องตอนนั้นนะตอนนั้นไม่รู้เรื่องไม่รู้คุณค่าของหลวงพ่ออะไรเลยตอนนั้นนะ
ค่ะ <laughs> <laughs> อืมอืม
กะว่ามากินอย่างเงี้ยพอเสร็จแล้วก็ สักพักหนึ่งพี่เข้ามาสะกิดอีก
ค่ะ
คุณไปไปเถอะไปเอากระซองใส่ปัจจัยถวายหลวงพ่อสักหน่อยหนึ่งก็ดีนะ
อืม
ก็เลย คือตัดความรำคาญนะคะ
อืม
ก็เลยเอาเงินใส่ซอง20 บาทโอ้โหกว่าจะใส่ได้
20 บาท <chuckles> กว่าจะใส่
20 บาทนี่เยอะมากเยอะมากของเรานะตอนนั้นมีความเยอะมากเพราะว่าปกติทำบุญน่ะสมัยก่อนนะทำบุญน่ะ2533
เออ <chuckles> ค่ะ
34เนี่ย5 บาทค่ะใส่ซอง 5 บาทไม่เกิน10
อืม
บาททุกซองตั้งแต่จำความได้ไม่เคยทำบุญเกินนี้
อืม
ก็ประมาณนี้แล้วนี่ให้ตั้ง20 บาทโอ้โหเยอะมากนะเนี่ย
อืม
ไปทีนี้พี่เขาบอกไปไปไปถวายหลวงพ่อได้ไหมแล้วบอกไม่เป็นไรพี่ไปก่อนแล้วหนูไปทีหลังก็ไม่ได้ตอนนี้เขาจะเข้าไปแล้วไปเข้าไปด้วยกัน
<chuckles> อืม
หลวงพ่อแบบกันเหมือนหลวงพ่ออยู่ข้างหลังพี่นะ ห่างพี่ประมาณ 10 เมตร แต่มันมีประตูกั้นไงประตูกั้นไว้เป็นห้องเดี๋ยวพี่เขาจะลากเอาเราออกจากห้องเพื่อที่จะมากราบหลวงพ่อประมาณ10
ค่ะ
เมตรนะ เราก็แบบหันควับออกมา พอหันมาแค่นั้นแหละเจอหลวงพ่อแบบเฮ้ย หรือพระเลยนี่แต่ก่อนพี่ไม่เรียกหลวงพ่อนะพี่เรียกท่านพระอยู่เพราะเราเพิ่งเจอท่านครั้งแรกนะ
อืม ค่ะ
พระเหรอเนี่ยทำไมสว่างขนาดนี้อะ
อืม
คือแบบทำไมท่านแบบผ่องแบบผ่องมากผ่องจนแบบเราเห็นแบบขนผมเราตั้งชันเลยอะ
อืม
เคยเห็นไหมในหนังอะที่แบบมันเจอผีอะมันเจอผีแล้วผมมันตั้งกันอะ
ใน
พี่เห็นอย่างนั้นพี่ตกใจบอก
<laughs> แต่นี่เห็นพระนะคะไม่ได้เห็นผี
พระ
เห็นพระ
ค่ะพระทำไมมีแสงสว่างออกมาขนาดนี้
ค่ะ อืม
คือแบบตกใจมากแล้วเดินไม่ออกแล้วพูดไม่ได้เลยนะแบบ พี่เขาก็บอกไปถวายหลวงพ่อได้แล้ว
อืม
พี่อยากจะบอกพี่เขาว่าพี่เห็นหลวงพ่อไม่มีแสงออกจากตัวพี่เห็นไหมอยากจะพูดเขาอย่างนี้แต่พูดไม่ได้ค่ะ
อืม ค่ะ
มันแบบสั่นแบบ พี่อย่างนี้เลยนะแล้วขาก็เดินไม่ออก
อืม อืม
ปรากฏว่าตอนนั้นเหมือนกับว่าละเมอไปเลยแบบพี่เขาลากไปเรื่อยๆ
เดินลอยๆไปเลยประมาณนั้น <laughs> ค่ะ
ตัวลอยค่ะตัวลอยไปแล้วก็ไป ถวายหลวงพ่อ
อืม
พอถวายเสร็จ ก็เดินกลับมา ถึงรู้ตัวว่าถวายเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็เลยถึงพูดออกพอถวายเสร็จแล้วพูดออกเลยนะ
ค่ะ
แล้วพูดออกก็บอกว่าพี่เมื่อกี้อ่ะพี่เห็นหลวงพ่อมีแสงออกจากตัวไหม
อืม
ไม่เห็นโอ้ยทำไมตนไม่บุญช่างอ่ะอุ้ยแบบได้เห็นหลวงพ่อขนาดนั้นหรอ
อืม อ
เราก็บอกเอ้าตายเราผิดปกติอีกแล้วเลยนี่เราคนเดียวอีกแล้วเลย
ืม อืม
ก็เลยหลังจากนั้นมาก็คืนนั้นกลับมาก็มานอนฝันเห็นท่านอีกฝันเห็นท่านเหมือนกับท่านมาเจอตัวอย่างนี้นะแล้วเสร็จแล้วก็เช้ามาก็เป็นวันอาทิตย์ที่จะไปซึ่งตอนนั้นมีไปวัดอีกนะคะ
อืม ค่ะ
ก็มาที่วัดก็ ไปถึงหลวงพ่อมั้งแล้วก็บอกหลวงพี่ว่าบอกพี่ก็ที่พาไปว่าพี่หนูอยากจะไปกราบหลวงพ่อ
อืม
พอเข้าไปปุ๊บคนก็นั่งเป็นแถวที่ศาลาดุสิตใช่ไหม
ค่ะ
นั่งเป็นแถวเลยนะ เยอะมากแต่เราอ่ะเป็นเด็กใหม่เราไม่รู้เรื่องไง คือเป็นคนใจร้อนใช่ไหม
อืม
คือเนี่ยก่อนเขาว่าจะเป็นคนใจร้อนเนี่ยก็อยากไปนั่งข้างหน้าเลยก็ไปนั่งหน้าเลยนะ
อืม
แซงเขาแซ
แซงเขาไปเลย
งเลยแซงนั่งหน้าเลยป้าเขาก็ใจดีเขารู้ดิว่าเราคนใหม่เสื้อผ้าก็แบบไม่คนวัดอยู่แล้วใช่ไหมเขาบอกหนูมานั่งนี่มาหนูมามานั่งนะเขาบอกป้าทำอะไรกันอ่ะถวายจะถวาย
<laughs> อืม
พระป่าหลวงพ่อ
อืม
คนละพันอย่าได้ลูกแก้วกับหลวงพ่อด้วยนะเราบอกเลยคะหนูถวายด้วยเชื่อไหมคะ
อืม
พี่น่ะโอ้โหสุดยอดเลยนะเอาเงินใส่ซอง20 บาท เขาทำกันคนละพันพี่ใส่20
อืม
บาท
ยัง20 บาท
แล้วพี่ได้แล้วก็คิดในใจนะหลวงพ่อไม่รู้หรอกว่าเราใส่20 บาท คนอื่นใส่เป็นพันเราใส่20 บาทพอ
<laughs>
<laughs> แล้วเสร็จแล้วก็เอาไปถวายนั่งข้างหน้าเลยนะ
ค่ะ
บอกพ่อเจ้าค่ะ ทำบุญถวายพระป่าค่ะ อยากได้ลูกแก้วค่ะกล้าพูดอย่างนี้เลยนะหลวงพ่อบอกจ้า
อืม
เอามือมาสิจ้า แล้วท่านก็ให้มาเลยนะที่คนอื่นก็ทำเป็นพันเราทำ20
อืม
บาท หลวงพ่อก็ให้มาแล้วแบบก็ดีใจอะปลื้มนะแล้ว
<laughs> อืม
ก็เลยบอกว่าหลวงพ่อนะคะเมื่อคืนเนี้ยหนูฝันเห็นหลวงพ่อพูดอย่างนี้คือกล้ามากสมัยก่อนกล้ามากนะเพราะว่าไม่รู้ว่าหลวงพ่อเป็นใคร
อืม ไม่รู้เรื่อง <laughs> มาแบบใหม่ๆเลยนะคะ
ยังไม่รู้เรื่อง ใช่หลวงพ่อคะหนูฝันเห็นหลวงพ่อเจ้าค่ะ
อืม
จ้า จะได้ธรรมกายนะจ๊ะ
อ
นั่งสืมาธิทุกวันนะจ๊ะ
ม อืม
จ้ารับพระหลวงพ่อเฉยเลยจ้า
อืม
แล้วก็กลับมาบ้านมานั่งหลวงพ่อบอกได้ธรรมกายเอ๊ะธรรมกายคืออะไร
อา
ธรรมกายคือสวรรค์เหรอเราต้องไปสวรรค์ใช่ไหมเอางั้นเรานั่งสมาธิก็นั่งแบบ
อืม
จน สองทุ่มครึ่ง นะคะ
ค่ะ
ก็เหนื่อยแต่รู้สึกว่าข้างในมันก็โล่งโปร่งเบาสบายนะคะแต่เรายังไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเราอยากไปสวรรค์เรานึกว่านั่งเราจะต้องไปสวรรค์เลยไง ก็
อืม
เหนื่อยแล้วก็ สองทุ่มครึ่ง ก็นอนทีนี้มาตื่นขึ้นมาประมาณ หกทุ่ม ถึง ตีหนึ่ง มั้งช่วงนั้นเป็นเหมือนกับเราปวดปัสสาวะนะคะเราก็เลยแบบ เข้าห้องน้ำทีนี้ห้องน้ำก็ติดห้องนอนใช่ไหมก็เปิดประตูห้องนอนห้องน้ำเข้าไปเลยแล้วก็ไม่ได้เปิดไฟห้องน้ำก็นั่งปุ๊บเลย
ค่ะ
แค่นั้นแหละค่ะมันตกศูนย์ใจตกศูนย์พัวลงไปสว่างโพลงขึ้นมาแบบเหมือนพระอาทิตย์แบบ มันพระอาทิตย์ไม่รู้กี่ดวงมันสว่างมากเลยนะสว่างแบบแล้วมีความสุขมากๆความสุขแบบ
อืม อืม
อยากจะบอกให้คนทั้งโลกนะว่าคุณมานั่งสมาธิกันนะนั่งสมาธิแบบมีความสุขมากๆเลยอยากให้คุณได้รู้ความจริงว่าการนั่งสมาธิมันมีความสุขขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยื
อืม อ ม
โอ้โหแบบปลื้มมากแบบสว่างจนแบบนั่งเพลินนะคะนั่งเพลินเลยนะว่า
อืม
ตัวเองเนี่ยทำอะไรอยู่สักพักรู้สึกตัวว่าเฮ้ยเรานั่งนานแล้วนะ โอ้ทำไมมันสว่างนี่เที่ยงวันแล้วเราไปทำงานแบงค์ไม่ทันแน่ๆเลยก็ลืมตาขึ้นทำงานแบงค์
<laughs> อืม
ลืมตาขึ้นมาว่ามืดตื้อตื้อเพราะเราไม่ได้เปิดไฟก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เรานั่งสมาธินี่ไปสวรรค์เหรอสว่างแบบนี้
อืม
<laughs> ก็
ทีนี้หลังจากที่พี่การ์ตูนได้ฝึกสมาธิตั้งแต่วันนั้นจนถามมาถึงวันนี้ค่ะพี่ว่ามันมีความสุขเพิ่มขึ้นแล้วชีวิตมันเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้นไหมคะรวมไปถึงทราบมาว่าได้ทำหน้าที่ชวนเด็กๆมาปฏิบัติธรรมด้วย
ค่ะ ดีมากๆนี่แหละครับเพราะดีนี่แหละก็เลยไปเห็นใครก็ชวนก็นั่งสมาธิไปหมดเลยค่ะ
อืม
อยู่ที่แบงก์ก็จัดเป็นชมรมพุทธให้คนมานั่งสมาธิเช้าเที่ยงนะคะเช้า
อืม ค่ะ
6 โมงเช้าพี่จะต้องไปถึงแบงก์แล้วไปจัดที่นั่งให้คนนั่งสมาธิ
อืม โอ
นะคะ
้
พอเที่ยงกินข้าวเสร็จทานข้าวเสร็จก็ชวนเขามานั่งเขาก็มานั่งกันนะคะทุกคนก็มีประสบการณ์นั่งดีทุกคนค่ะ
ค่ะ อืม
มีบางคนเป็นคริสต์นะคะ นั่งจากที่เขาเป็นโรคมะเร็งเนี่ย
โอ้
เขาไม่รู้จะไปไหนเขามาปรึกษาเราบอกพี่นั่งสมาธิเดี๋ยวพี่หายเขาพูดอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็หายจริงๆนะเขาหายจากโรคมะเร็งนะที่อยู่แบงค์ด้วยกันเนี่ย
อืม
นะคะ
อืมโอ้โฮ
หลังจากที่เขานั่งกับเราแค่อาทิตย์ ไม่ถึงอาทิตย์สิ3 วันวันที่เขามาเนี่ยเขาเป็นแล้วเสร็จแล้วเขาก็
ค่ะ
บอกว่าอยากจะนั่งต่อแล้วก็ให้เทปเขาไปวันนั้นวันศุกร์ไงให้เขาไปนั่งต่อเสาร์อาทิตย์พอไปฟังเทปหลวงปู่อ่ะให้เขาฟังเทปหลวงปู่หลวงพ่อปุ๊บเขามาวันจันทร์เขายกมือให้เราดูน้องตูนเนี่ยพี่ยกมือได้แล้วที่เขาเป็นมะเร็งอ่ะหลวงปู่มาสมาธิพี่แล้วมาบอกพี่ว่าหายแล้วนะสมาธิจะหายนะไอ้โรคมะเร็งจะหายนะ
อืม อ๋อ อืม อืม
เขาแบบดีใจนะคะ
ค่ะ
คือเราก็ปลื้มค่ะตั้งแต่นั้นนะเขาก็มาวัด
อืม
นะคะมาวัดก็ จนเขาแบบ ก็พอดีสามีเขาอาจจะแบบอยากให้เขาอยู่บ้านน่ะเขามาวัดแล้วมันเขาต้องทำงานบ้านอะไรประมาณนี้แต่ก็นี่เป็นเคส
อืม ค่ะแล้วในส่วนของเด็กๆล่ะคะพี่ในภาพอย่างเงี้ยไปชวนเด็กๆที่ไหนยังไงคะนั่งสมาธิ
ค่ะ อันนี้อยู่บุรีรัมย์ค่ะ
อืม
ไปที่บุรีรัมย์แล้วก็ เด็กๆอยู่พอดีบ้านอยู่หน้ามหาลัย อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะแล้วเด็กๆคนนี้ก็จะเป็นเด็กประถมนะคะมันจะติดกับเด็ก
ค่ะ อืม
คือเป็นวิไลอาชีวะกับเด็กประถมเขาจะติดกันแล้วเด็กๆคนนี้ก็จะ มาเที่ยวที่ร้านพอดีพี่ไปเปิดร้านกาแฟสดอยู่ที่นั่นนะคะ
อืม
กาแฟสดแล้วก็เป็นร้านทำแบบเป็นร้านแบบน่ารักน่ารักนะคะเด็กๆก็จะมาซื้อขนม
อ๋อไปคล้ายๆคาเฟอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนอเมซอนนะคะเปิดสไตล์อเมซอนนะคะอันนี้เป็นร้านผลไม้นะคะนี่ที่อยู่อายาลาก็เด็กเด็กที่อายาลาเนี่ยลูกแม่ค้าก็จะมานั่ง
อืม อืม คือพาเด็กๆที่อยู่แถวๆนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นใกล้ๆร้านเราหรือใกล้ๆที่ที่เรารู้จักชวนมานั่งสมาธิแล้วเป็นยังไงเด็กๆนั่งสมาธิแล้วมีความสุขไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ โอ้เขาได้ผลการปฏิบัติธรรมดีทุกคนค่ะนั่งเห็นองค์พระเห็นดวงทุกคนเลย
อืม อืม
เด็กๆเนี่ยเด็กผู้หญิงเนี่ยเห็นยังโตเนี่ยยังนั่งเห็นเลยนะคะ
อืม
บอกว่าเขานั่งแล้วเขานิ่งใช่ไหมแล้วอยู่ๆอ่ะเขาลืมตาพอเราให้เขาเลิกนั่งเขาบอกพี่จริงๆไม่มีใครมาร้านนะช่วงที่เขานั่งเขาบอกพี่เมื่อกี้น่ะ เหมือนใครมาเต็มร้านเลยอ่ะเขาก็พูดพร้อมกันเลยนะเหมือนใครมาเต็มร้านทำไมแบบเขามาทำอะไรกันทำไมเสียงดังจัง
อืม
<laughs> จริงๆนะอีกภพหนึ่ง
อืมมีความสุขจากการปฏิบัติธรรมทีนี้ค่ะโอ้โฮเวลาไม่มากเลยนะคะพี่การ์ตูน
ที่เขานั่ง ใช่ ใช่
มาถึงข้อ5เลยต้องบอกว่าตั้งแต่เข้าวัดพระธรรมกายมีความสุขจากการนั่งสมาธิจนมาถึงวันนี้ค่ะความรู้สึกจากใจว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพี่การ์ตูนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ คือว่าการเข้าวัดนี้นี่นะทุกคนก็พูดเหมือนกันว่าได้ชีวิตใหม่มันได้ชีวิตใหม่จริงๆนั่นแหละค่ะแต่พี่การ์ตูนอยากจะบอกว่ามันยิ่งกว่าชีวิตใหม่คือมัน
อืม อืม
คือวัดนี้ให้เหมือนกับว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่งหลาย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 ล้านใบเลยแหละ คือในชีวิตนี้ถ้าเรามีเงินถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นกี่หมื่นกี่แสนล้านนี่นะคะเราไม่รู้จักวัดพระธรรมกายเราก็ไปทำผิดศีลใช่ไหมคะ
อืม
ตกนรกไม่รู้ขุมไหนบ้างใช่ไหมคะแต่เรามาที่นี่เราถูกรางวัลที่หนึ่งของเราหลายๆใบแต่เรารู้ว่าบาปบุญคุณโทษเป็นไรเราทำเราทุ่มเทกับที่นี่นะมันสุดคุ้มเลยค่ะเพราะว่าที่นี่ให้เราทุกอย่างให้ชีวิตใหม่ไม่พอยังให้แบบ ทุกอย่างค่ะคือแบบไม่รู้จะพูดยังไงคือมันคุ้มมากที่เกิดมาในชาตินี้อ่ะมันไม่เสียชาติเกิดที่เราได้มารู้จัก หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายวัดพระธรรมกายเนี่ย คือคิดดูนะคะคนในโลกนี้ 7,000 กว่าล้านคนเนี่ย จะมีใครที่โชคดีเหมือนพวกเราที่มารู้จักวัดพระธรรมกายมารู้จักพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายใช่ไหมคะมันคุ้มสุดคุ้มยิ่งกับโฆษณาอย่างอื่นแล้ว
อืม ค่ะ อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
<chuckles>
ถ้าหากว่าใครได้มารู้จักวัดพระธรรมกายมารู้จักหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายนี่ถือว่าบุคคลผู้นั้นโชคดีมหาศาลโชคดีมากๆในจักรวาลเลย
อืมโอ้โฮนะคะ
นะคะ ใช่ไหมคะ
เรียบร้อยเลยนะคะโชคดีที่สุดแล้วก็เหมือนถูกรางวัลที่1หลายๆใบรวมกันและยังทำให้เป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็นำความสุขจากสมาธิแบบนี้ไปส่งต่อให้กับคนอื่นอีกด้วยวันนี้นะคะขอบคุณพี่การ์ตูนมากๆเลยที่ได้มาแชร์เรื่องราวดีๆเป็น
สุดยอดเลยนะคะ ค่ะ
Zoom Idol ให้กับเราค่ะวันนี้ขอบคุณคุณเสาวลักษณ์ สุทุมมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
นะคะความสุขจากสมาธินั้นแบ่งปันได้นะคะเมื่อมีความสุขจากภายในก็อยากขยายไปสู่ความสุขให้กับคนอื่นๆได้รู้ถึงวิธีการเข้าถึงความสุขแบบนี้ด้วยนะคะวันนี้ได้ข้อคิดดีๆมากๆเลยอย่าลืมนะคะนำเรื่องราวการปฏิบัติธรรมไปบอกต่อไปแนะนำให้ทุกท่านนั้นมีความสุขในชีวิตเช่นเดียวกับ Zoom Idol ของเราท่านนี้ค่ะวันนี้ส่งหัวใจกันไปทั่วโลกนะคะลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ